สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับดำโกสัมพี เศรษฐกิจพอเพียงเจ้าเก่าครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับทำขึ้นมาเพื่อ บอกบุญแก่แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องทุกๆคนที่ติดตามรับชมบ่ว่าไกลหรือไกล ต่างจังหวัดต่างประเทศต่างแดนนะครับ มาบอกบุญ มาอนุโมทนาบุญนะครับ เนื่องด้วย ดำโกสัมพีและคุณนายจุ๋มนะครับ จะทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ร่วมญาติ ก็เลย บอกบุญแก่เพื่อนๆทุกท่านได้ทราบ อันที่เห็นอยู่นี่ก็คือ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับผักบุ้งจะขาดตลาด ทุกๆปีเคยประสบปัญหานะครับเฮ็ดโรงทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับจะประสบปัญหาว่า ผักบุ้งบ่มีนะครับหาซื้อบ่ได้ ก็เลยจำเป็นต้อง ปลูกเองพี่น้อง การปลูกผักบุ้งก็ง่ายๆครับ เฮ็ดให้มันง่ายก็ไว้ ง่ายๆสไตล์ดำโกสัมพีคือเก่าครับ อันดับแรกก็ ขุดนะครับหมักจกหมักจอบเฮานี่ขุดขุดขุดดินพรวนดินซะก่อน เสร็จแล้วก็ใส่คาดนะครับตีดินให้แตกละเอียด เท่าที่เฮาอยากเฮ็ด นะครับ เสร็จแล้วก็เอาปลายคาดนั่นแหละครับพี่น้องเฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง แล้วก็นำเมล็ดอ่า ผักบุ้ง ซึ่งเฮา ก่อนนำมาหว่านนี่เมล็ดผักบุ้งก็แช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับนำมาหว่าน ตามร่องตามร่องนะครับเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นก็เอาปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่ ขี้หมูขี้ม้าขี้อิหยังก็ได้ที่ทุกท่านมีนะครับที่หาได้ตามวัตถุดิบที่เฮามีนะครับอย่าไปซื้อให้มันเสียเงิน ในส่วนของผมมื้อนี้ก็มีขี้ไก่นะครับมีสต็อกอยู่ก็ เอาขี้ไก่นะครับมาหว่านหว่านหว่านหลังจากหว่านเมล็ด อ่าผักบุ้งแล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ ก็จะเอาคาดนะครับคาด กวาดนะครับกวาดกลบเกลี่ยกลบอีกรอบหนึ่ง เกลี่ยกบแล้ว ก็รอให้ผักอ่าเกลี่ยกบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือผักบุ้งที่ปลูกได้แล้วห้ามื้อนะครับ ปลูกไว้แล้วห้ามื้อปลูกลงมือปลูกวันที่ ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ มื้อที่ถ่ายทำผักบุ้งตอนนี้ก็เป็นวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คิดว่าฮอดมื้อเฮ็ดโรงทาน ครับเป็นเวลาเดือนหนึ่งพอดีผักบุ้งก็คงจะสวยงามกรอบอร่อยพอดีพอเหมาะพอเจาะ เพื่อพี่น้องผู้มากิน มาทานนำเพิ่นสิได้ กินของแซ่บของอร่อยเนาะครับ
ละค่ะเสื้อโรงทานสำหรับปีนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงสดใส แม่ค้าเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้มักสีแดง สำหรับเสื้อนะคะ มีโลโก้ค่ะ ประจำของเฮาคือแดนแก้วมูลทุกปีนะคะ เอ่อโลโก้นี่ลูกชายใหญ่เป็นผู้ออกแบบให้ ถ้วยก๋วยเตี๋ยวค่ะถ้วยก๋วยเตี๋ยว ดี เค เอ็ม ย่อมาจากแดนแก้วมูลนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเต็มแดนแก้วมูลตัวหนังสือสีเหลือง ตัวนี้สีขาว สวย สีแดงสดใสค่ะ
โรงทานมื้อใดโรงทาน
โรงทานของเฮาก๋วยเตี๋ยวเรือกับวันที่ห้ากันยานะคะ ห้ากันยาที่จะฮอดนี้ สำหรับโรงทานก๋วยเตี๋ยวเรือปีนี้พบพ้อกันวัดศรีสว่างค่ะ วัดใหญ่ของเฮานี่ล่ะ
กินได้แต่จักโมง
กินได้ประมาณสามโมงกว่าๆค่ะ
สามโมงเช้าหรือสามโมงแลง
สามสามโมงเช้าแล้วค่ะสามโมงแลงก็เหลือแต่ถ้วยแล้วค่ะ
บ่ เออ
<laughs> สามโมงเช้าเด้อค่ะไปกินได้ค่ะชิมได้
เออ อืม อืมอันอันเสือเฮ็ดมาหยังเสือหลายๆนี่ของมันหลายๆนี่
เสื้อนี่เฮ็ดมาแจกทีมงานเด้อค่ะทีมงานก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ล่ะทีมงานโรงทานค่ะ เสื้อปีนี้เฮ็ดมา อันดับแรกนี่ห้าสิบโตค่ะ แต่ถ้ามี ทีมงานจะมาร่วมเขามาร่วมอีกก็จะสั่งให้อีกค่ะ แต่ว่ารอบแรกนี่เฮ็ดมาห้าสิบโตก่อนนะคะ แม่ค้าใส่ค่ะ งามค่ะ
โอ
เทิงงามเทิงได้บุญค่ะ
้ อืม
อืม
งามนำไม้แขวนล่ะเนาะ
งาม
อืม
งามเบิดแล้วค่ะ
เออเออเออย่องเจ้าของเอาล่ะบ่มีผู้ย่อง
ย่อง ห้วยก็ย่องเนาะงามอีหลีเนาะเสื้อก็งามคนก็งาม
อยู่ไสเฮ็ดโรงทานอยู่ไสเฮ็ดโรงทาน
ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ โรงทานนี่สิเฮ็ดอยู่วัดศรีสว่าง วันที่ห้ากันยาเด้อค่ะพบพ้อกัน
วัน เอาเอาเอาฝากพี่น้องเฮาแหน่
ฝากพี่น้องเด้อค่ะ ไปชิมกันได้ปีนี้ ตั้งใจอีหลีค่ะ วันที่ห้ากันยาวัดศรีสว่างเด้อค่ะ แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ รวมญาติค่ะ ทีมงานเฮาพบพ้อกันได้ค่ะห้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ